อ๋อนี่เขาเรียกซอยตรวจการ ว่าท่านผู้การเดโชบอกซอยตรวจการแต่เราก็ไม่เห็นป้าย
สวัสดีครับ มอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงเลยใช่ไหม
ไปถึงแล้วครับ
มอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงแค่ตรงจุดทางเดินเท้าเดินเท้าเข้าไป
สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
โลครึ่ง
สวัสดีครับปอครับ
แต่ก็เมื่อกี้เขาจะสดต้นก็คือเป็น มีรอยโดนเหยียบตรงหน้าอกใช่ครับที่โครงหัก
สวัสดีครับ เปาเลย
อ่าสวัสดีค่ะโอ้พี่ อ๋อนี่มองรถยนต์นะ ไอ้นายกอยู่ไหนเอ้ากำนันมาตอนไหน กำนันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับเอง
กลับเหรอ ดูด เขาไปด้วยกันนะเพราะว่าเขามีเขาไปกันสองคน
ญาติเขาญาติเขาอยู่ไหนเนี่ย ญาติเขาอยู่ไหน
น่าจะโดนเนี่ยน่าจะโดน
น่าจะ
สายที่มาจากอะไรนะอ๋อพังลาดยางไม่ใช่ใช่ไหม
ต้องต้องเฉียงไปนี่ครับ
ไอ้ที่ที่จะเดิมสัน
เฉียงไปนี่ นับตามทางได้
ไปสองคนอีกคนหนึ่งรอดวิ่งมาบอก
ตามหน้าที่ตามหน้าที่ครับ
เข้าวงการตั้งนานแล้ว
ยอดหวายไปประมาณกี่โมง
ประมาณสิบโมงเช้า
ไปกี่คน
สองคน
ไปสองคน แล้ว เกิดเกิดเหตุตอนประมาณกี่โมง
ก็ประมาณเที่ยงเที่ยง
เที่ยงเที่ยงแล้วเป็นเป็นช้างฝูงหรือช้างเดี่ยว
ผมก็ไม่แน่ใจครับผมได้ยินแต่เสียงครับ
เสียงเยอะไหม
เสียงแป้นแป้นครับ
คือเราอยู่ห่างกัน
ครับ
อยู่ห่างกันไกลไหมกับกับคนที่คนตาย
ประมาณสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่ครับอยู่บนเขา
พอมองเห็นช้างไหมตอนที่เขาเกิดเหตุ
ไม่ไม่
ไม่เห็น
ได้ยินแต่เสียงเฉยๆครับ
ครับ
ชื่อน้อยครับ
ชื่อจริง
สุวิทย์สุพนอก
สุวิทย์สุพนอก
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าอยู่อยู่บ้านเลขที่อะไร
จำไม่ได้
แต่อยู่ในในเขตของ
พยายามพูด
พยางพุทธใช่ไหมโอเคครับ
หมู่สอง
หมู่สองครับโอเคครับ